สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิลองชุดใหม่ครับ เพราะว่ามื้ออื่นสิไปใส่งานแรก เป็นงานกาชาดอยู่จังหวัดยโสธรครับ แต่ว่าปักบ่ทันแล้วดอกพี่น้อง แต่ว่าสิเอาไปใส่ก่อน เดี๋ยวสิมาลองให้เบิ่งพี่น้อง มามาตามมา เฮือนกับห้องหกแหน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ห้องหกมืดๆแหน่จังหน่อยดอกบ้านก็ได้ สุดสีเขียวพี่น้องเอ้ยสิใส่คือบ่ เบิ่งหม่องปักชุดครับหกแหน่จังหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าเป็นหม่องนั่งปัก นี่ ว่าท่านลองเด้นี่ว่าท่านได้ใส่ให้เบิ่งจักเทื่อเด้ เดี๋ยวสิอันลองใส่ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิคือบ่ โอ้ยตายตาย สิบ่เห็นหำข่อยบ่เฮ้อ สิเบิ่งหำข่อยเด้อ ใส่พอดีบ่บุพี่น้อง ขอบคุณทีมงานอุ่นอัวบันเทิงศิลป์นะครับผมบ้านอุ่นอัวบันเทิงศิลป์นะครับผมเป็นคน สนับสนุนชุดนี้นะครับ สนับสนุนโค้งมาให้โค้งเปล่ามาให้นะครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อ บ้านอุ่นอัวบันเทิงศิลป์ เพิ่นสนับสนุนโค้งเปล่ามาให้ มา สานต่อหาเพชรเอาเอง ปากว่าท่านแล้วนะครับ เพชรกับว่าท่านพ่อ กะสิอันนี้แน่จังหน่อยแต่ว่าเวลาใส่กะสิพับหัวขึ้นจัง จังสิพอดี โอ้คือบ่เนาะ เขียวเหนียวซับเป็นไดพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสิลองใส่เสื้อเด้อพี่น้องเด้อ เอาตากล้องก็ได้ถ้าเห็นคนบ่เนาะ เดี๋ยวสิลอง ใส่เสื้อให้เบิ่งครับ เอา ผู้ใดสิฮู้สิไผล่ะบัดนี้ <laughs> นี่ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย โหสุดใหม่ เป็นไดใส่คือบ่ <laughs> โอ้ กินข้าวมาอิ่มๆ ใส่สุดได้บ่เนาะ <laughs> โอ้ย กินข้าวมาอิ่มพี่น้อง โอ้ย เอาแม่หูดซิบให้ดู
นั่น อ่ะ
หูดซิบขึ้นจนจำเลยเด้อ
อ่ะ
อันนี้เป็นพายัน
หนึ่งสองสามอึ๊บ
พญานกยูงโอ้ย
หลายจะกินหลายได้บัดนี้
เอา โอ้ยอ้วนขึ้นเด้นี่แต่ว่า ตอนนั้นบ่ทันอ้วนขึ้นปานนี้ เป็นไงครับพี่น้องคือบ่
อย่าหันใจได้
ฮะ
หามันใจ
ตริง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  <laughs> มันแย่งกระจกข้างนอกด้วยแม่ คือบ่ ข้างหลังมาทันแล้วเด้อพี่น้อง
กินหลายแหละมันก็ฟิตปานนี่แหละ
ข้างหลังว่าทันแล้วเด้ <laughs> ส่องกระจกก่อน ป๊าดมารอคักแต่สุดนี่พี่น้องมื้อนี้ เห็นเบิดตัวป่ะแม่
บ่หมดแล้วนี่ดิ
ฮะ เห็นเบิดบ่ <laughs> โอ้
เฮือนเพิ่นก็หกหก
ใส่เอาคือบ่อวยมาหาคนบัดนี้
เอากับพี่ ก็ก็ไปเวทีพุ่นเลยเนาะ
บ่แล้วสิไปเวทีจังได
ก็ไปเวทีเสียงส้มซะก่อน
บ่สิไปหยังมาลองสุดซื่อๆ
มากะลงกับมาพี่เลยเนาะ
เอาพี่น้องเดี๋ยวเจอกันครับผม เป็นไหนครับคือบ่ เห็นเบิดโตบ่ล่ะ ผู้ไทยก็ได้แม่ได้ไทยให้นี่ ยังบ่อั่นหูมุมกล้องอยู่แม่ก็ได้
แม่น แค่ครึ่งเดียวหั่นแหล้วเนาะ
เอาบ่เห็นเบิดติ
บ่บ่เห็นตีนได้เนี่ยเห็นตีนมันก็ไกลเลยเนาะ
เอาก็บ่แม่นว่าเห็นตีนก็เห็นแค่ชุดนี่แหม
เอานั่นดิ
เห็นบ่ เป็นไงพี่น้องคือบ่ ชุดเขียวป้าคือรอคักแต่ว่าใส่ชุดนี้
ห้ามกินหลาย
เปะอีหลีเอาพี่น้องเดี๋ยวเจอกันครับมื้ออื่นครับงานกาชาด ยโสธรครับผม ไปให้กำลังใจนะเวทีนี้เด้อครับพี่น้องเจอกันครับผมขอบคุณหลายๆครับไปแล้วบ๊ายบาย